ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสูตรอาหารนก เขาบอกให้นำถั่วหลากชนิดมาอบ แล้วรับประทานกับกล้วย กินเหมือนนกจะสุขภาพดีเหมือนนก หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับนักปฏิบัติการวิจัยที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล สูตรอาหารนกที่ว่านี้ดีต่อสุขภาพจริงไหมครับ
ถ้าสมมติว่าเราทำตามส่วนประกอบที่เขาแนะนำก็ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ดี แต่ไม่ใช่อาหารนกที่สำเร็จรูปที่เราไปซื้อตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปค่ะ
สูตรที่เขาแนะนำคือเลือกถั่วและธัญพืชหลากชนิดมารวมกันเป็นก้อนพอดีคำ กินกับกล้วยสองลูกและน้ำเปล่า
พวกกลุ่มถั่วต่างๆที่อยู่ใน list รายการที่บอกมาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาหารที่ให้โปรตีนที่มีคุณภาพที่ดี เห็นว่าเรามีการส่งเสริมกลุ่มคนที่ทานมังสวิรัติเขาไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็จะแนะนำให้เขาทานพวกกลุ่มที่เป็นถั่วเป็นเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะได้รับโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์ไป พวกถั่วต่างๆยังมีพวกใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยหลายๆเรื่องเลยของสุขภาพหนึ่งมื้อเนี่ยเราต้องได้รับทั้งสารอาหารที่ให้พลังงานคือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันอย่างครบถ้วนอย่างสูตรเนี้ยในส่วนของคาร์โบไฮเดรตก็อาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่เพราะมันยังมีกล้วยอยู่แล้วก็ในส่วนของสารอาหารที่เป็นกลุ่มพวกวิตามินแร่ธาตุอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ครบถ้วนมากนักอย่างพวกธาตุเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
และต้องเป็นถั่วตามชนิดที่เขาแนะนำไหมครับ อย่างวอลนัทหรืออัลมอนด์
เท่าที่ดูจากตารางคุณค่าค่ะคุณค่าต่างๆก็จะมีความแบบใกล้เคียงกันแต่เราอาจจะเลือกถั่วที่เราแบบสามารถที่จะหาได้ง่ายแล้วก็อาจจะราคาก็อาจจะเป็นอีก factor หนึ่งค่ะพอดีคนเขียนน่าจะอยู่ต่างประเทศถั่วพวกนี้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตในบ้านเขาก็คือมีอยู่แล้วแล้วก็ราคาอาจจะแบบเข้าถึงง่ายแต่ที่ถ้าอย่างเป็นบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ต้องครบตาม list ที่บอกมาอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
เมล็ดฟักทองเขาบอกว่ากินเพื่อช่วยต่อมลูกหมาก
ก็คือตัวฟักทองไม่ว่าจะเป็นเนื้อฟักทองเม็ดฟักทองหรือว่าน้ำฟักทองอะค่ะมันจะมีสารอาหารก็คือตัวซิงค์หรือว่าสังกะสีค่ะตัวนี้มีงานวิจัยหลายชิ้นเหมือนกันที่บอกว่ามันจะช่วยลดการอักเสบของต่อมลูกหมากแล้วก็อาจจะมีส่งผลในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้แนะนำว่าทานเพื่อเป็นการรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเหมือนกับมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอาหารสุขภาพที่ดีเหมาะสำหรับผู้ชายวัยทองเหมือนอ่ะอย่างผู้หญิงวัยทองเราจะแนะนำให้ทานพวกถั่วเหลืองเต้าหู้อย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น
การทำให้สุกหรือผ่านความร้อนไม่ใช่แค่เพื่อให้กินง่ายเท่านั้น
แต่ว่ายังไงก็ตามพวกถั่วต่างๆอะค่ะเราควรจะต้องทำให้สุกก่อนอาจจะเป็นด้วยวิธีการอบหรือว่าคั่วก็ได้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับน้ำมันส่วนเกินนะคะมันก็จะช่วยลดสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไฟเตตสารตัวนี้มันจะหุ้มอยู่ที่เปลือกข้างนอกของพวกถั่วซึ่งสารตัวนี้มันจะไปจับกับพวกสารอาหารต่างๆทำให้มีปัญหานะคะไปขัดขวางพวกการดูดซึมพวกแร่ธาตุได้ค่ะ
และยังคงควรกินให้หลากหลาย
ใดๆในโลกนี้มันก็ไม่ได้ perfect ซะทุกอย่างเราก็กลับมาที่ข้อปฏิบัติ ทั่วๆไปของเราต้องทานอาหารให้ครบทุกกลุ่มอาหาร แล้วก็ให้มีความหลากหลาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สามารถที่จะทานได้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะทานแบบนี้ทุกวันแบบเป็นประจำตลอดไป ถึงแม้ว่ามันจะให้ใยอาหารวิตามินแร่ธาตุแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ครบถ้วนอยู่ดี เราก็จำเป็นที่จะต้องแบบสลับเอาตัวอื่นมาทานด้วย
แต่สรุปแล้วเรื่องอาหารนกนี่เป็นยังไงครับ
จริงๆก็สามารถแชร์ได้ แต่อาจจะต้องขยายความว่าอาหารนกในที่นี้ค่ะ หมายถึงว่าเป็นอาหารนกที่เราเตรียมเองนะคะ ไม่ใช่อาหารนกที่ซื้อสำเร็จรูปตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะคะ แล้วก็แนะนำว่าสามารถทานได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานเป็นประจำทุกวัน มันจะมีอาหารชนิดอื่นๆ เข้ามาสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปหลากหลายกลุ่มให้ได้สารอาหารต่างๆที่ครบถ้วนที่จำเป็นมากยิ่งขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์